ตอนนี้ก็บอกว่าคณะกรรมการร่วมทั้งเจ็ดคนที่ตั้งระหว่าง ดี เอส ไอ กับกกตนั้นมีข้อมูลแล้วฮะว่าในการได้มาซึ่งสวที่เรียกว่ามีการฮั้วนั้นมีผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการทั้งหมดเนี่ย สองหมื่น กว่าคน
โอ้เยอะขนาดนั้น
จากผู้สมัครสวอยากเป็นสวและสมัครเพื่อเลือกสวครั้งนั้น
อ่า
อืม
สี่หมื่นหกพัน
อ่า
คนเข้าข่ายไปแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
สองหมื่น คน
ครึ่งหนึ่ง
เออ
ของผู้สมัครเพราะ ต้องการบล็อก
ใช่
เป็นรอบๆอ่า
รอบไม่ผ่านให้ผ่านไง
ว่ารอบหนึ่งต้องคนของฉันเข้ามากที่สุด
ถ้าใครติดตามดูจะรู้เลยว่าบางจังหวัดเขาล็อกให้ได้สี่สิบ
อ่า
สี่สิบ สี่สิบเพราะเพราะเพราะอะไรไหมเพราะมันเอ่อยี่สิบอาชีพ
เล่นสูตร
ใช่ยี่สิบสาขาอาชีพ
ใช่ไหม หนึ่งละหนึ่งก็ต้องได้สี่สิบอย่างละสองอย่างละ
อย่างละสอง อ่า
อ่า
สองอย่างสองอย่างสองเข้าไปได้สี่สิบมัน
อย่างละสอง
อ่า
เป็นแบบเทคนิคมาก
โอ้ย
ครั้งนี้นะ
เขาเก่ง
เห็นรายชื่อสองหมื่นแล้วโอ้ตะลึงมาก
เขาเก่งเรื่องตัวเลข
โอ้ตะลึงเลยอ่ะเห็นรายชื่อตะลึง
อ่า
อ่า
ตอนนี้ทั้ง ดี เอส ไอ และกกต
ครับ
ประชุมร่วมกันล่าสุด
เชื่อ
ตกตกผลึกกันเรียบร้อยแล้ว
คุณเชื่อไหมว่ามีสองหมื่น
เนี่ยพี่วีกล่าวหามีหลักฐานเปล่า ได้ข่าวว่า
กล่าวหาเหรอ
เออพี่วีกล่าวหาเขามีหลัก
อ่า
กล่าว
ฐานเปล่า
รอรอก่อนนะ
เราเออเดี๋ยว
รอรออ่าอ่า
รอรอรออย่าไปไหนนะ
ต้องเชื่อเปล่าเนี่ยเราต้องเชื่อเปล่า
รอ รอดูหลักฐานนะ
อย่าไปไหนอย่าไปไหน
เราดูละเนี่ยเดี๋ยว
ดีเอสไอ กับกกต
อ่าอ่า
สรุปออกมาหมดแล้วว่าการเลือกตั้งสวทั้งประเทศในเดือนมิถุนายน
ว่า อ่า
มาแล้วมาแล้ว
มีปัญหา
มาแล้ว
นี่
อยากเอาอยากดูหลักฐานใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่า
ต้องมีเอกสารใช่ไหม
อ่าอ่า
เอาไหมใจเอาไหมล่ะ
นี่คือเอกสารอะไร
นี่แหละสองหมื่นคนนี่แหละ
เหรอ
อยู่ในค่ายเนี่ย
ที่อันนี้ที่ ดี เอส ไอ ส่งรายชื่อไปให้กกตใช่ไหม
ใช่
ไหนดูดิ
ยังไม่ดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหาอะไรเนี่ย โอ้เป็นรายชื่อผู้สมัครสว
นี่ เออ
อ่า
ที่มาที่เข้าข่ายสองหมื่นคนที่เข้าข่ายหัวเนี่ย
เข้าข่ายที่
ที่เข้าข่ายว่าเนี่ยนะ
ดี
เข้าข่ายหัวเนี่ย
ที่ ดี เอส ไอ
เออ
ส่งเอกสารให้กกต
อ๋อ อ่า
จนเป็นที่มากกตตั้งคณะทำงาน
นี่นี่นี่
ใช่
ในการสอบสวน
สองหมื่นพี่ช้างสองหมื่นหนึ่งร้อยสามคน
อ่า
นี่
สองหมื่นหนึ่งร้อยสามคนอยู่ในมือเนี่ย
อ่า ถ้าจ้างคนละหมื่น
โอ้นี่
โอ้โห
สองร้อยกว่าล้าน
อ่าอันนี้
สองร้อยกว่าล้านทีนี้พอผ่านรอบแรก
อืม
ให้ได้รอบสองเพิ่มอีก
ใช่ โพยกวนยี่สิบกลุ่มนั่นแหละที่เป็นปัญหาครับ
เออนี่ นี่ใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้หลักฐานเชิงประจักษ์
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่ง
เชิงประจักษ์ครับ
สิ่งที่ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการและก็
อืม
อธิบดี ดี เอส ไอ คุณยุทธนาแพรดำพูดเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ว่าคดีฟอกเงินมันเกณฑ์ถึงสี่ร้อยล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว
ไม่แปลก หลักฐานข้อมูลโพยหัวโพยหัวเนี่ยนะพร้อมหมายเลขสวยี่สิบกลุ่มเนี่ย ดี เอส ไอ ส่งไปให้กกตเป็นการทุจริตในการเลือกตั้ง
อ่า
หรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่นอันทำให้การเลือกตั้งมิได้ไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมโอ้โห
อืม อืม
เป็นอำนาจของกกตที่จะไต่สวนสืบสวน
ครับ
และดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายครับ
แต่ทำไมกกตถึงอยู่เฉยมันตั้งเก้าเดือนแล้วจะสิ้นสุดอายุแล้ว
ครับ
ก็ที่ผ่านมาเป็นจ่าเฉยไงแต่ตอนนี้ไฟลนก้นเนี่ยเหลือเวลากี่วันพี่ช้าง
อ่า อ่า สองเดือน
สองเดือนจะหมดเวลาในการสอยหรือว่า พักการทำหน้าที่ของคนเหล่านั้น
ครับ
เออ
ตอนนี้พอโพยหัวบอกให้เลือกใคร
ครับ
ปรากฏว่าเลือกตามนั้นเป๊ะเลย
คือ
อืม
ต้องบอกเวลาที่พี่โอย้ำเนี่ยถ้าหมดสองเดือนเนี่ยผมทราบว่ามีคนเนี่ย
อืม
ถึงวันที่อะไร
อ่า
ถึงวันวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะถึงพอหมด
อ่า
ไอ้สองเดือนเนี่ยมีคนจ้องแล้วจะไปฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดกกต
อ่าเห็นไหมล่ะ
โอ้นี่จ้องแล้วเหรอ
จ้องแล้วเพราะตอนนี้เขาบอกว่ายังอยู่ในอำนาจ
จ้องแล้ว
ไม่แล้วจะ
อ้าวพี่ช้างเวลาเขานับอายุ
อ่ะ
ครับ
นับหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
นับตั้งแต่วันเลือกหรือนับตั้งแต่กกตรับรอง
นับตั้งแต่วันเลือก
อ๋อถ้าวันเลือกก็ยี่สิบหกมิเอ่อยี่สิบหกพฤษภา
อ่า ยี่สิบหกยี่สิบหกได้วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สรุปวันที่ยี่สิบเจ็ดตีสี่
เลยเนี่ยเออเนี่ยยี่สิบเจ็ดพฤษภานี่แหละ
โอ้
อ่า
เร็วแล้ว
เมษาพฤษภาอีกสองเดือนนี่ไง
สองเดือนนี่แหละที่บอก
สองเดือน
โอ้
เพราะฉะนั้นถ้าจัดการเรื่องโพยที่บอกว่าให้เลือกเบอร์นี้เบอร์นี้ แล้วมันเลือกเบอร์นั้นตามโพ
อืม
อ่า
เปี้ยเลยเนี่ย
ตามเปี้ยเลย
ตามเปี้ยเลยครับ
ไม่ก็ตามเปี้ยไงก็มีเอกสารตามเปี้ยเลย
ตามเบี้ยเลย
<laughs> มันจะทำกันยังไง
แต่ปัญหาก็บอกไง
ครับ
ว่า
เอ้า
กกตเป็นจ่าเฉยมาตลอดจนกระทั่ง
เออ
เรื่อง ดี เอส ไอ มากระทุ้งแล้วก็คนสวสำรองเขากระทุ้ง
ถูก ข้อมูลในมือของกกตกับ ดี เอส ไอ เป็นแบบนี้
อืม
ครับ
ใน สองหมื่น คนแบ่งออกเป็นเครือข่ายแบบนี้
เออนี่ขั้นตัวแทนระดับอำเภอ
อ่า
เข้าข่าย
กี่คน
หกพันสี่ร้อยสอง คน
ต้องเยอะที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
เออ
เพราะพอผ่านอำเภอแล้วมันจะเหลือไม่กี่คน
ถูก
เป็นตัวแทนระดับจังหวัด
เออ
เก้าร้อยห้าสิบเก้า คน
อ่า
เออ
อันนี้เครือข่ายนะ
อ่า
โหวตรอบสุดท้าย สี่ร้อยสามสิบสาม
อ่า
นี่เครือข่าย
ที่นำไปสู่ได้สวได้สวไอ้ไอ้สองร้อยอ่ะ
อ่า
อืม
สี่ร้อยสามสิบสามเนี่ย
อืม
ครับ
หัวเลือกใครได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวเลข
สว
ร้อยสี่สิบผมแย้งหน่อย
อ่า
ผมทราบว่าร้อยสามสิบเก้าอีกคนหนึ่งพลาด
อ่า
ไปติดสำรอง
ไปติดสำรองซะอ่า
ติดสำรอง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อีกคนติดสำรองแล้วอีกคนหนึ่งเสียชีวิตตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ปฏิบัติอยู่ในสภาที่เป็นสวเนี่ย
อ่า อ่า
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
จาก สองหมื่น คน
เออสามสิบเก้าเพราะว่ากลับเข้ามาแล้ว
อ้าว ทีนี้ถามว่าใน สองหมื่น คน
ครับ
ครับ
มันมาจากไหนเป็นกลุ่มฐานล่างฐานล่างระดับตำบลระดับอำเภอเลย
อืม
เนี่ยร้อย
ครับ
หมื่นสามพัน คน
นี่เป็นพีระมิดเลยเหรอ
เนี่ยที่ได้ร้อยสี่สิบเมื่อกี้ที่บอก
ใช่
อ่า
ที่พี่ช้างบอกร้อยสามร้อยสามเก้า
กว่าจะได้มาเนี่ย ระดับล่าง ห้าพัน กว่าคนระดับกลาง
อีกคน เออ
ห้าพันห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย
ระดับบน สองร้อยเก้าสิบสาม
อ่า
เออนี่แหละ
นี่เส้นทางการหัวของสวรอบนี้นะเสียวกันทั้งบางแหละ
อ่า
เพราะกำลังจะถูกสอยครับ
เออ
สวสีน้ำเงิน กำลังจะถูกสอย
เส้นทางซึ่งได้มาร้อยสี่สิบและร้อยสามสิบเก้าที่บอกเนี่ยเส้นทางยังไงเทคนิคเขายังไง
อ่า
ก็นี่ไง
นี่ตอนนี้มีคำสั่งออกไปชัดเจนในการสอบ
ไอ้นี่ อันนี้วิธีสอบ
วิธีสอบแล้ว
วิธีสอบเนี่ยให้ปากคำที่อำเภอให้ในกลุ่มเดียวกันสายเดียวกันในอำเภอ
เออ
สอบหลักฐานเกี่ยวโยงไประดับอำเภอ
อ่า
ระดับกลางระดับล่าง
ระดับ ห้าพัน ให้ปากคำที่อำเภอเน้นสายเดียวกันในจังหวัดเน้นสอบหลักฐานที่โยงไปถึงระดับกลางให้ได้
อ่า
ในจังหวัดนะ
ระดับกลางให้ปากคำที่จังหวัด
ระดับกลาง
จังหวัดเหมือนกันนะไม่ต้องมา
เน้นในกลุ่มในจังหวัด
อืม
สอบหลักฐานโยงไประดับบน
เอาระดับประเทศอ่ะ
ระดับประเทศให้ปากคำที่จังหวัดเน้นทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพ
ไอ้นั้นรู้สึกว่าคณะกรรมการดีไอเขา
สอบเอง
สอบเองสอบเอง
อ่า
โยงไปถึงระดับยอด
เออ
แล้ว ดี เอส ไอ จะไปสอบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สอบยังไงนี่คือรายชื่อ
เข้าใจว่า
ที่สอบ
ที่สอบที่พี่วีว่า
สองหมื่นเนี่ยหนึ่ง
อ่า
หนึ่งสองหมื่นหนึ่งร้อยสามคนเนี่ย
อ่า
เนี่ย
นี่ไงตัวอย่างเมื่อกี้
ผมยกตัวอย่างมาให้เห็นเท่านั้นเอง
สองหมื่น เขาบอกว่าในสองหมื่นกว่าคนเนี่ยมีพรรคการเมืองเป็นคนบงการด้วยใช่ไหม
ถูก
เออระดับ
มีหมด
ระดับผู้บริหาร
มีนะ
ระดับผู้บริหารพรรค
เอางี้มีนายชอ
อ่า
นายชอบ
มีนายชอ
นายชอบ
ลูกเทพ
อ่า
มีนายบอ
นายบอ
อ่า <laughs> มีนายบอ
เออ
มีอีกคนหนึ่งนะ
ครับ
มีอีกคนเป็นมือจ่าย
อืม
เป็นที่ปรึกษา
โอ้
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นที่ปรึกษาของรมช
อืม
อย่าบอกจังหวัดเดี๋ยวก็รู้
อ่ะ
เออเออ
และปัญหาเนี่ยไอ้นี่เขารู้หมดแล้ว
อ่ะ
ว่าไปประชุมวางแผนกันที่ไหนมีสัญญาณโทรศัพท์ตรงไหนอย่างไร
พี่ช้างข้อมูลของกกตกับ ดี เอส ไอ รอบนี้มีลึกมากกว่านั้น
ครับ
เมื่อกี้พี่ช้างบอกจ่ายเงินใช่ไหม
จ่ายเงิน
นี่คือหลักฐานยุทธวิธีที่เขาตรวจสอบพบไอ้คนที่บอกเกี่ยวพันน่ะ
อืม
ระดับตำบล
อ่า
อ่า
ระดับอำเภอจ่ายคนละ ห้าพัน บาท
อ๋อนี่ห้าพันเหรอ
อืม
อ่า ให้ไปรวมหาผู้สมัครกลุ่มละห้าคน
คนละ
มาได้ร้อยคนในระดับอำเภอ
อืม
ระดับจังหวัดได้คนละเท่าไหร่ หมื่นถึงสองหมื่น
อืม
นี่เหรอ
ใช่
โอ้โหนี่ได้หมื่นสองหมื่นนะ
ระดับประเทศได้คนเท่าไหร่
คนละแสน
คนละแสน
เห็นไหมล่ะถ้าได้สวมามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคน
ให้โบนัส
ให้โบนัสอีกคนละแสน
และจังหวัดที่พื้นที่ในการจัดทำหัวครั้งนี้
อ่า
หัวเนี่ย
อยู่ที่สามจังหวัด
อยุธยาปทุมธานีและนครนายก
อืม
ดูดิ
หลักๆนะหลัก
นี่ข้อมูลเขาลึกขนาดนั้นนะ
เออ
แล้วเขาพบอีกว่าไอ้ทั้งหมดที่เป็นโพยและเป็นขบวนการเพราะอะไร เพราะ วันที่ยี่สิบสี่มิถุนาหกเจ็ดเนี่ยได้มีการจ่ายเงินสดมัดจำ
อืม
กับคนเหล่านั้นคนละ สองหมื่น บาทแล้ว
อ่า
ที่เหลือสัญญาว่าจะได้รับหลังจากเลือกสว
อ่า
และพอถึงการเลือกระดับประเทศพบเครือข่ายจัดตั้งเนี่ยอยู่ในขบวนการ หนึ่งพันสองร้อย คน
อ่า แล้วไอ้เสื้อใส่เสื้อสีเดียวกัน
อ๋อแสดงนี่
แจกเสื้อเหลืองกันวันที่ยี่สิบหก
อ่าใส่เสื้อสีเดียวกัน
พี่โอแสดงว่าเลือกถ้าเลือกตั้งนี้ต้องนับไอ้ถึงสิ้นมิถุนาดิ
ใช่
ยี่สิบเจ็ดมิถุนา
ต้องอ่าประมาณนั้น
อ่า
และสุดท้ายคนเหล่านี้ได้มาเป็นสวครับ
ครบสาม ครบหนึ่งปี อืม
การกระทำเหล่านี้ขัดกับพลปพี่ช้างพลปการได้มาซึ่งสว
ว่าการ